เฮ้ย เอ้า เดี๋ยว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  เอ้าเฮ้ยเราไม่ได้ตื่นที่เมือง Night City เหรอวะเดี๋ยวนะ เอ้าคุณผู้ชม
All right, we're gonna start over.
ผมตื่นมาที่ไหนเดี๋ยวทำไมผมอยู่ที่ค่ายทหารนะ
Over here. Can't seem to figure out how to coordinate his arms and his legs.
เอ้ย เดี๋ยวนะ
Let's do it again.
คุณผู้ชมครับผมเดี๋ยว part หน้าผมจะกลับไป Night City กันนะฮะ part นี้ผมขออนุญาต มาฝึกการใช้ชีวิตในค่ายทหารก่อนสัก part นึงให้ผู้ชมดูแล้วกันนะฮะ โอเคเขาสั่งเอ่อ ผู้หมวดครับ นายต้องไปที่สองร้อยสามสิบนะครับผมทิศทาง ตะวันอะไรวะ North West น่าจะ เอ็น เอส อี ดับเบิลยู ใช่ไหมทางตะวันตกเฉียงเหนือใช่ไหมโอเค
Let's see what you're made of. Get your ass to this obstacle course.
โอเค ให้เดินผ่านทางนี้ไปนะครับได้เลยครับผมกดชิปเพื่อวิ่งนะฮะ โอเค part นี้เราจะมาดูกันนะว่าการฝึกเป็นทหารเนี่ย
Pick up the pace. Get over to that next obstacle.
มันเหนื่อยและ มันหนักขนาดไหนนะผมผมอาจจะ
Double time.
มาฝึกให้ดู part หนึ่งนะ
Up and over and through the tunnel.
กด spacebar เพื่อกระโดดโอเคต่อไปนะผม
Up and over the obstacle. Jump up to reach the top and pull yourself over.
นายต้องข้าม กำแพงไปนะ โอเค อย่างนั้นแหละเยี่ยมมาก โอเค ต่อไปครับผมให้ปีนมาบนหัวของฉันนะฮะแล้วก็บุตรทันทัน จะจะ boost นาย
Looks like you need some help, so why don't you ask your fellow knucklehead over there to help you over this wall.
โอเค boost ยัง ปีนเลย ขอบคุณมากครับ โอเคต่อไปฝึกความ อะไรวะเนี่ยฝึกความทรงตัว
Balance yourself on those beams and get to the other side.
โอเค
If you fall, you gotta start again.
ถ้าเกิดตกจะเริ่มใหม่นะ ได้เลย โอเคฝึกความคล่องตัวนะผมฝึกฝึกการทรงตัวนะฮะ ฮึบ โอเค ไปกระโดด เรียบร้อย
This next evolution will get you used to what it's like to be under fire.
ต่อไป ยินดีต้อนรับสู่นรกนะฮะ
You will be stressed, and this is a live fire exercise.
ก้มหัวลงต่ำๆไว้ซะ
Keep your head down and keep moving.
อย่างเงี้ยเหรอ Holy shit ไปยังไงอะ
Enemy contact!
กด Z เพื่อ เขาเขาจะยิงมาเหรออุ้ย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  โอ้โหโอ้โห ไปเร็วเพื่อนมา เร็ว
Keep your head down and keep moving.
มาเร็วเพื่อน ฉันต้องการแม่นะ <laughs> ไปก่อนนะเพื่อนเจอกันโอ้โอ้โหโอ้หูดับตับไหมโอ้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 โหเสียง อื
How are you gonna react when you're in this situation for real?
ม เฮ้อโอ้หูดับแล้วผมไม่ผมไม่ได้ใส่ที่ปิดหูมา
Keep moving.
เฮ้อ โอ้โอ้โอ้พระเจ้าอย่ายิงหยุดยิงหยุดยิงหยุดเอา ไอชิบหาย
I am absolutely astonished you're not dead.
โอ้โห
Get yourself geared up and get to the next station.
อ๋อ ยิงอะไรวะไม่เห็นคนหรือไง กด อ้าว ทำไงอะ ยังไงวะ เขาบอกว่าเราเลือดไหลนะ เราต้องปฐมพยาบาลตัว เอง
The next period of instruction will be about field dressings. The standard issue field dressing is critical for stopping all kinds of bleeding and trauma.
โอเคคลิกขวา
Not only can you use it on yourself,
เขาบอกว่าสิ่งนี้มันจะช่วยให้นาย รอดได้นะ
but to also stabilize other wounds in the field, as you will see in the next station.
โอเคเรียบร้อย แล้ว ขอบคุณมาก แล้วไงต่ออ่ะอ๋อโอเคยกหน้าได้ ทางนี้ใช่ปะโอเค มาแล้วมาแล้ว ต่อไปเราจะให้นายฝึกการปฐมพยาบาลนะ
Use the field dressing on the seemingly incapacitated man on the ground.
โอเค กดซ้าย
Thanks.
โอเค ดีใจด้วย นายฟื้นละจากฝีมือเรา นะ
Welcome to my main base. There's a number of things you can do here, from weapons familiarization to learning about how you can communicate with your squad.
โอเคต่อไป เราจะพานาย เข้าไปสู่มอเตอร์โพลนะครับผม
Go around and take a look, and when you're done, head to the motor pool at the end of the base.
ยินดีต้อนรับสู่ ฐานทัพของ มันเป็นฐานทัพ หลักนะ โอเค หยิบกระเป๋ามา หยิบไงวะ อ๋อ กด F
This is an example of some of the ways you can be deployed in the field. A rally point is only for you and your squad, while the big bunker-looking structure is a hab.
เอา กดแล้วเนี่ย อะไรวะ
Habs are meant for your entire team and are found only on forward operating bases or F O Bs.
โอเค
In both circumstances, you will need to rearm your weapons from any nearby sources before moving out.
นี่ไงกระสุน กระสุนปืนเต็มเลย อาร์ พี จี ก็มี โอเค ให้มาที่นี่ใช่ไหมโอ้เดี๋ยวนะทำไมทำไมมันกระตุกจังวะ โอ้ผมปรับภาพ โอ้โหผมปรับภาพสูงไปคุณผู้ชมขออภัยด้วย เอา epic พอเนาะ โอเค
Listen up.
ฟังนะ
Communication is critical to surviving in the battlefield.
ต่อไปเป็นการ
Local comms allow you to talk with friendlies within a radius around you.
กด V เป็นการ พูดคุยแบบ local voice
Very useful for on-the-fly comms,
กด B พูดคุยแบบทีม
inter-vehicle comms, and generally just getting the attention of the man next to you.
กด G เป็น command นะ คำสั่งนะ นี่ใช้คำสั่ง
Also, you're issued a squad radio, which you can use to talk with your entire squad no matter what.
เป็นการ สั่งกด G นะเป็นการ สั่ง
This right here is the tactical map. Listen up.
กด M เพื่อเปิด map
Communication is critical to surviving in the battlefield.
กด N เพื่อ zoom map
Local comms allow you to talk with friendlies within a radius around you. Very useful for on-the-fly comms,
โอเค Cap Lock
inter-vehicle comms, and generally just getting the attention of the man next to you.
โอเค
Also, you're issued a squad radio, which you can use to talk with your entire squad no matter where.
Enter เรียบร้อย ต่อไป
The map is divided up into grids. Each grid is designated by a letter and a number.
อันนี้จะเป็น เหมือนกับ numpad key ป่ะ
If you want to be more specific, each grid is further divided into sectors as laid out on a number pad on a standard keyboard.
สองห้าสาม อ๋อ นี่ไงสองห้าสามฮะ คือ เดี๋ยวนะสองห้าสามเหรอสองห้าสามคืออะไรวะช่างมันท่านผู้ชม อันนี้เราไม่รู้จริงเดี๋ยวค่อยแล้วกันนะ โอเค ไปต่อ ทางนี้ใช่ไหมเอ้ย ทางนี้ดิ ทางนี้ดิ โอเค นี่คือนี่คืออะไรอะ
Alright, if you look over here, this little di- All vehicles have various components that can take damage, the most common being the engine.
รถถังเหรอ โอเค
There are other parts like wheels, tracks, turrets, and even ammunition storage that can take damage and affect the vehicle in different ways.
สีแดง คือเครื่องยนต์ พังสีเขียว คือใช้ได้ อ่ะฮะ เข้าใจอยู่
Here are some of the light vehicles that you might encounter.
อันนี้เป็นเกี่ยวกับรถใช่ไหม
Often they're either logistics trucks meant to carry supplies or civilian vehicles adapted for
มอเตอร์ไซค์ รถถัง รถ รถรถแบบ พาหนะอ่อนๆนะ
If you look over here, you may encounter some of these wheeled vehicles.
มีกึ่งรถถังนะผมแล้วก็รถจี๊ป
Often they're used for troop transport, but also can put down a decent amount of firepower downrange.
รถถัง แล้วก็มีถังแบบไอไอเอฟวี ด้วย มีเฮลิคอปเตอร์
If you look over here on this board are some of the heavy tracked vehicles you might encounter.
มี รถ ถัง anti-air เอาไว้สู้กับ เครื่องบิน
Big freaking monsters like the main battle tank and the infantry fighting vehicle could be your best friend or worst enemy depending on which side you're on.
มีแบบฐานทัพ อากาศฐานทัพ พื้น น้ำ แล้วก็มี รถถังปกติโอเค
Often they require a lot of anti-tank weaponry to take down.
ต่อไปอันนี้คือ Canadian มันจะเป็นหน่วยของทางทหารปัจจุบันใช่ปะอันนี้เป็นหน่วยของแคนาดานะฮะ อันนี้เป็น Insurgent น่าจะเป็นผู้ก่อการร้ายปะโอเค รัสเซียนี่รัสเซียตัวโหดเลย แล้วก็มี ยู เอส Army กับ British Army นะผม โอเค จัดไป โอเค ไปที่ mortar pool
Before you move out, you need to pick up your role's kit.
กด F
Typically, you will automatically deploy into the battle with your loadout already equipped, but you can also change it while in the field from ammo crates such as these, or from vehicles if they have enough ammo on board.
โอเค เรา จะเป็น นี่แล้วกันมี scope ซูมได้ฮะ โอเค กดกด shift เพื่อซูมไปอีกขั้นหนึ่งอุ๊ย เอายิงไม่ได้เหรอ โอ้โห
Hey, soldier, stop playing grab-ass over there. Your squad needs a new hab at their fob, and they don't have enough supplies.
ทำอะไรอะ กด F ให้ทำอะไรนะ
Load up the freaking truck with construction ammo supplies, now.
อ้าว อ๋อ เลื่อนซ้ายใช่ปะโอเค หนึ่ง สอง นี่ไง เก็บกระสุนนะ เก็บกระสุนรู้รู้ว่าหยิบวะ โอเค เก็บมา เก็บมา เอามาเยอะไว้ก่อนนะฮะ ต้องครบสามพันใช่ไหม โอเค ไกลแล้ว เต็ม อันนี้ อันนี้ด้วยใช่ปะอ้าว ไม่เห็นได้แล้วอะแล้วให้ขึ้นรถเหรอ ผมเสร็จแล้วครับ อ้าว เสร็จแล้วอะขึ้นดิ ขึ้นดิ โอเค ไปไงวะ อ๋อ กด e start โอเค อ้าว เฮ้ย ไม่เห็นได้เลย อะไรวะเนี่ย ลงดิ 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 อ๋อ เขาบอกว่าโหลดแค่แปดร้อยฮะ โอ้โห ก็งงตั้งนาน โอเค โหลดแค่แปดร้อยนะ ก็ว่าอยู่ โอเค เรียบร้อย ไงต่อครับ โหลดเรียบร้อยแล้วอะพลทหาร นี่ไง อ๋อ นี่อีกแปดร้อยใช่ไหม โอเค
All right, enough of that, soldier.
เรียบร้อย ต่อไปขึ้นรถซะ
Get that truck started and drive it up the road to the fob.
แล้วกด E
Let's go.
แล้วไปเลย ไปไปยาวไป ไปไหนแล้วเนี่ย อย่าบอกนะว่าให้เราไปสู้รบน่ะ โอ้พระเจ้า กระตุกกระตุก อ้าวเลย อ๋อ spacebar เพื่อ handbrake นะ เบรกมือ โอเค โอ้โห ตอนนี้คือผมกำลังจะไปสู้รบใช่ไหม ผมอยากสู้รบมานานแล้วฮะ ฝึกอาชีพเป็นทหารนะฮะ <laughs> ทางนี้ใช่ไหม อ๋อ จอดตรงนั้นโอเค ถึงแล้ว
Holy crap, I am absolutely amazed you possibly made it here.
โอ้ โอเค
I guess there isn't just empty space in that grave of yours.
เบรก
Now get the supplies off the freaking truck now.
เอาสะพายออกซะ
Let's go.
เราไปกันได้แล้ว โอเค ออกให้หมด สี่สาม
Your squad leader has put down the stakes for where the new hab is going to go.
สอง หนึ่งศูนย์
Get your shovel out and build it up, soldier.
กดเลขหกได้เหรอ นี่ไง มี ให้ขุดพื้นใช่ไหมโอเค ได้ค่อยๆให้เราขุดพื้นนะ มาแล้วมาแล้ว ไหนวะขุดพื้น ตรงนี้เหรอ โอเค กำลัง ไป ขุดไป ไปเรื่อยๆ
All right. Good work there, warrior.
โอเค เสร็จแล้ว
Hopefully, this will hold up better than that last one.
เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
We set up a mock scenario where you will need to execute the technique of fire maneuver to advance on the enemy.
ใครยิงวะ
Suppress the enemy machine gun positions and use the lull in their fire to advance.
ให้ทำอะไรอ่ะ ให้เลิกขุดใช่ปะ เอ้ยใจเย็น เอ้ย พอแล้ว พอแล้ว ไหนวะห่างเจ็ดสิบใช่ปะ ได้ มาเลยเพื่อนไป ตามมา ไหนทำไงวะ กดกด B มั้ง go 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 เอ้ย กดไงวะ คำสั่งอะ Hey my friend let's go man กดไงวะผู้ชมอะผมลืมปุ่ม Hello let's go Hello ยังไงวะเนี่ยผู้ชมผมงงแล้ววะ ไปดิเพื่อนเร็ว ตามมาดิ ตามมาเร็ว
I don't have freaking time to sit here and remind you, keep it up.
โอ เค
Remember, fire and maneuver, fire and maneuver. Get some lead down range and give them a reason to keep their heads down.
โอ้ ไหนวะ ยิงไม่เห็นโดนเลยแล้ววะเนี่ย อ๋อให้หมอไปอะโอเคโอเคโอเค ไปเร็วไปเร็ว เอาอันนี้นิ่งไปแล้วอะ อะไรวะ เออตายอีกหนึ่ง ลุกขึ้น ผมผมจันหน้าแล้ว ไหนวะ อืม หยุดสักที
Once you get closer to the target building, you'll see another squad dressed up as the enemy.
ยก โอ้ยกหัว
They will open fire if they see you, so make sure you take them down before they smoke your ass.
โอเค แตก แตก กดเลขห้า คลิกขวา เพื่อคิวตัวเอง โอเค
All right, get through that freaking door. If you've got a grenade, it would behoove you to use it now.
อุ้ย อุ้ย ชิบหายแล้วผู้ชมเมื่อกี้ผมแบบรีบขึ้นมาเกินเกือบตาย
Clear the building all the way to the roof. Make sure you get every last one of them.
แตกหนึ่ง
Good work clearing that building, soldier.
โอเค
One of your jobs on the battlefield as an infantryman is to take and hold ground. As you have just cleared the capture zone of all enemy forces, you can now capture the structure for your team.
หมดยัง ทำไงวะ ให้อยู่ให้ให้อยู่ในโซนนี้ไว้อะ โอเคกำลังยึดนะ รอสีเขียวๆรอสีฟ้าด้านขวาเต็มนะบนขวา เพลงอะไรเนี่ย เรียบร้อย
Fan-freaking-tastic. Now let's get to the good stuff.
ที่เรียบร้อยครับ ผม
Our last exercise here is to destroy the enemy's fob radio, located behind.
โอเค กด แปะ ไหนอะ ฮ่าฮ่าไงต่อวะ อ๋อสามสิบวิเหรอ ยังไงวะงงวะ ก็วางแล้วนี่ อ้าว ที่
Holy crap, how do you manage to get your pants on in the morning?
โอ้โหเริ่มใหม่หมดเลยเห
One of their primary means of reinforcement.
รอ เออ พอแล้ว
There are alternative means of taking down enemy fobs such as a shovel, but explosives tend to be the most effective.
เข้าใจแล้ว เว้ย รู้แล้ว
Thinking about boots like you in charge of C four is what keeps me up at night, but you somehow managed not to blow yourself up. So that's good, I guess.
โอเค เขาบอกว่าตะเกียตะกี้เหมือนเหมือน เหมือนโอเคเขาบอกว่าขอโชคดี
This concludes your infantry pre-deployment training.
ในทางรบนะ
There are still many aspects of the battlefield that only experience can teach you,
ซ้อมเรียบร้อย แล้ว ขอบคุณมากเจอกัน
so learn from your buddies and trust your squad leaders.
วันนี้ผมขอตัวไป นอนก่อนละ
If you need more practice on a particular weapon system or vehicle, the JastKherZ Range facility is available at any time.
รู้สึกว่า ตอนนี้รู้สึกเหมือน เหมือนครับร่างกาย เหนื่อยนะครับผมฝึกซ้อมมาวันแรก นะฮะโอเคเจอกันครั้งหน้าผมสวัสดีครับ
Good luck out there, soldier.
เจอกันเดี๋ยวเจอกันไซเบอร์พังนะสำหรับใครอยากดูเกมนี้ต่อก็บอกได้